สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การ อธิษฐาน วิงวอนเพื่อประเทศไทยนะครับวันนี้ในช่วงอธิษฐานเพื่อ อนุชนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะครับก็อยากจะ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พี่น้องได้เข้ามาอธิษฐานด้วยกันแล้วก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะนำพี่น้องในการที่เราจะมาอธิษฐานเพื่อ อนุชนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะครับ อยากจะนำพี่น้องที่เราจะอธิษฐานด้วยกันอยู่ห้าหัวข้อนะครับสำหรับใน ค่ำคืนนี้แล้วก็เราจะมา รวมพลังครับอธิษฐานร่วมกันร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่ออนุชนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะครับพี่น้องครับเรามาเริ่มต้นในหัวข้อแรกที่จะนำพี่น้องอธิษฐานด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกนะครับเราจะอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าขอการฟื้นฟูที่จะเกิดขึ้น ในท่ามกลาง เยาวชนหรือว่าอนุชนในประเทศไทยนะครับและในพื้นที่ต่างๆในแต่ละจังหวัดนะครับขอพระเจ้านำการฟื้นฟูเกิดขึ้นท่ามกลาง เยาวชนคริสเตียนหรือว่าคริสเตียนในประเทศไทยนะครับพี่น้องเราอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อแรกนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระเจ้าที่ พระองค์นั้นได้ทรง ประทานความรักให้แก่เรา ในค่ำคืนนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับ การทรงสถิตของพระเจ้า ขอบคุณในความรักของพระเจ้าที่ผูกพันเรานำให้เราได้ มีช่วงเวลาพิเศษในการที่ เราได้เข้ามาอธิษฐานด้วยกันในค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ความรักของพระเจ้าที่อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่เคยจางหาย และวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้น ทรงสดับรับฟังทุกคำร้องทูลของเรา ค่ำคืนนี้เรามี หัวใจที่อยากจะอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อ คนหนุ่มสาว พระเจ้าครับเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา นำพาคนหนุ่มสาวในประเทศไทยและขอพระเจ้าทรงอวยพร เทการฟื้นฟูของพระองค์มาเหนือ เยาวชนคริสเตียนหรือว่าอนุชนในประเทศไทย พระเจ้าครับเราอยากจะเห็นพลังของคนหนุ่มสาว ในการที่เขาจะ ได้รับการท้าทายฟื้นฟูจิตใจในการที่จะ รับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพร นำการฟื้นฟูเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแต่ละจังหวัด ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดนำที่ อนุชนคริสเตียนนั้น จะได้รับการฟื้นฟูชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ และขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่จะมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราที่จะมีการรวมตัวของ เยาวชนคริสเตียนในประเทศไทยเพื่อที่จะเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำการฟื้นฟูเกิดขึ้นท่ามกลางอนุชนในประเทศไทย และนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากมายเกิดขึ้น ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนนี้ขอพระองค์ ทรงโปรดนำและอวยพร ทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลังคนหนุ่มสาวของพระเจ้าทุกๆคน โอ้ข้าแต่พระเจ้าเราร้องทูลต่อพระองค์ ด้วยความเชื่อ ทูลขอทุกสิ่งทุกอย่างในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเรามาอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อที่สองนะครับเรา ขอการฟื้นฟูและขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่ อนุชนจะมีความกระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้า และการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับเราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่คนหนุ่มสาวนั้นจะร้อนรนและกระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้านะครับเราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ใน ค่ำคืนนี้พระเจ้าครับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา นำพาคนหนุ่มสาวที่เขาจะมีความกระตือรือร้น ในการรับใช้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดนำที่เขาจะมีความร้อนรน ในการ ออกไปรับใช้พระเจ้ามีหัวใจในการที่จะอยู่เพื่อรับใช้ พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำที่อนุชนคนหนุ่มสาวของพระเจ้าที่เขาจะไม่เฉยชาในการ มีชีวิตที่ เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเขาจะไม่เฉยชาในการที่จะรับใช้พระเจ้าแต่เขาจะมีความกระตือรือร้นในการที่จะ รับใช้พระเจ้าเป่าประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้าและนำคนมากมายได้มารู้จักกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดนำที่พระองค์จะทรงใส่ภาระใจให้กับคนหนุ่มสาวที่เขาจะอยู่เพื่อ รับใช้พระเจ้า และมีชีวิตแห่งการรับใช้พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดนำหากวันนี้ คนหนุ่มสาว มีชีวิตที่อาจจะอ่อนแอ ฝ่ายจิตวิญญาณก็ขอพระเจ้าเติมเต็มเสริมเรี่ยวแรงกำลังให้แก่เขาที่เขาจะมี ไฟแห่งการรับใช้พระองค์เจ้าค่ะ ขอการอวยพรขอการทรงนำขอการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์พระเจ้าเราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องครับเรามาอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อที่สามนะครับขอพระเจ้านำกัน ขับเคลื่อนหรือว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เกิดขึ้นใน ท่ามกลางอนุชนนะครับขอพระเจ้าอวยพรที่ อนุชนนั้นจะสร้าง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะเกิดขึ้นนะครับมีความรัก ความสามัคคีนะครับแล้วก็เกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับ เราอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อที่สามนี้นะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำให้ คนหนุ่มสาวในประเทศไทยนั้นที่เขาเองจะ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีหัวใจเดียวคือ หัวใจที่มีพระเยซูคริสต์ เป็นศูนย์กลางพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำที่เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดนำที่ อนุชนคริสเตียนในประเทศไทย ที่จะมี ความรักความเข้าใจมีความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่ละคริสตจักรที่จะ มี ความผูกพัน เกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาอวยพร และเราอยากจะเห็นภาพที่ อนุชนคริสเตียนในประเทศไทยนั้น ล้อมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีหัวใจเดียวกันรับใช้พระเจ้าร่วมกัน พระองค์เจ้าข้าและคนอื่นจะได้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และเห็นถึงพระเยซูคริสต์ในชีวิตของคนหนุ่มสาวทุกๆคน พระเจ้าครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ทรงนำในการที่เราจะรับใช้ด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งอันเดียวกัน เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าขอการอวยพรที่มาจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อต่อมานะครับเราอธิษฐานเพื่ออนุชนที่จะมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะครับ อาจจะเป็นสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับ อนุชนแต่ละคนมีความรักความเข้าใจกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หรือว่าอาจจะเป็นสายสัมพันธ์ ของอนุชนแต่ละคริสตจักรนะครับอาจจะอยู่ต่างคริสตจักรกันแต่ จะมีกิจกรรมที่ทำให้ได้สร้างความสัมพันธ์นะครับเกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นความสนิทสนมกันนะครับ เราอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อนี้นะครับ โมทนาขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบคุณพระองค์ สำหรับในค่ำคืนนี้เราขออธิษฐานเพื่ออนุชนในเรื่องของการมีสายสัมพันธ์ ที่แน่นแฟ้นความสนิทสนมกันของอนุชนในแต่ละคริสตจักร ในคริสตจักร ก็อาจจะมีทั้งคริสตจักรที่เป็นคริสตจักรใหญ่คริสตจักรเล็ก และในคริสตจักรก็จะมีกลุ่มของอนุชนที่ได้มีกลุ่ม มีกิจกรรมมีการนมัสการมีการเข้ากลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์ด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำที่อนุชนแต่ละคริสตจักรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมีความรักความเข้าใจกัน และมากไปกว่านั้นขอพระเจ้าทรงนำที่ความสัมพันธ์เหล่านั้นจะไม่หยุดอยู่แค่ในคริสตจักรแต่จะทะลุทะลวงออกไปถึงคริสตจักรอื่นๆขอพระเจ้าทรงนำที่จะมีการเสริมสร้างซึ่งกันและกันผ่านคริสตจักรอื่นๆที่จะได้เกิดเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีเกิดความสนิทสนม เกิดเป็น ชุมชนที่กว้างขึ้นพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่จะเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการที่จะออกไปรับใช้พระเจ้าร่วมกันขอพระเจ้าทรงนำการฟื้นฟูนำการ เกิดผล มาเหนือชีวิตของคนหนุ่มสาวเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับและอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเรามาอธิษฐานเผื่ออนุชนนะครับเผื่ออีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือ ในเรื่องของ ความ การเติบโตนะครับฝ่ายจิตวิญญาณและการเข้มแข็งในความเชื่อนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเราอยากจะเห็นอนุชนที่เขาเองนั้นเติบโตในความเชื่อแล้วก็มี ความเข้มแข็งนะครับในฝ่ายจิตวิญญาณ เรามาอธิษฐานร่วมกันในหัวข้อนี้นะครับข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพร คนหนุ่มสาวอนุชนที่เขาจะมีชีวิตที่เติบโตในความเชื่อเติบโตเข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณมีใจรักในการที่จะ ติดสนิทกับพระคำของพระเจ้าใช้เวลาในการศึกษาอ่านพระคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรให้ อนุชนคนหนุ่มสาวจะมีใจรักในการที่จะ นมัสการพระเจ้านมัสการพระเจ้าเป็นการส่วนตัวหรือว่าการนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรและมีหัวใจพระใจในเรื่องของการอธิษฐานเป็นนักอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดนำและที่สำคัญมีหัวใจในการที่จะรับใช้พระเจ้าเป็นพยานออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพร ขอบคุณพระองค์พระเจ้าครับเราขออธิษฐานขอการช่วยเหลือขอการทรงนำที่คนหนุ่มสาวเขาจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณและเข้มแข็งในความเชื่อ เราขอบคุณพระองค์อย่างมากมาย ในค่ำคืนนี้เราจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องครับและในช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะนำพี่น้องที่เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในหัวข้อสุดท้ายนะครับเราจะอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้านะครับ มาเหนือชีวิตของอนุชนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวแล้วก็อธิษฐานเผื่อพี่น้อง ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาอธิษฐานร่วมกันในค่ำคืนนี้นะครับเราอธิษฐานร่วมกันในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ โมทนาขอบคุณพระเจ้าสำหรับใน ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษที่เราได้เข้ามาอธิษฐานด้วยกันในค่ำคืนนี้ขอพระพรของพระองค์เทลงมาเหนือชีวิตของคนหนุ่มสาวของพระเจ้า คนหนุ่มสาวในประเทศไทยคนหนุ่มสาวอนุชนในแต่ละคริสตจักรขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรปกป้องชีวิตของเขาหากมีอนุชนคนใดไม่สบายเจ็บป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตารักษาเขาให้หายหากมีคนใดที่อ่อนแรงอ่อนล้าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เศร้าโศกเสียใจขอพระเจ้าทรงเสริมแรงกำลังประทานกำลังใจให้แก่เขา หากมีคนใดที่เขาเผชิญกับวิกฤตปัญหาในชีวิตขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือเขาด้วยพระองค์เจ้าข้าเราเชื่อว่าความรักของพระเจ้าสามารถที่จะ ช่วยเหลือเราในทุกอย่างพระองค์เจ้าข้าเราเชื่อและไว้วางใจในพระองค์และในค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องทุกคน ที่ได้เข้ามาอธิษฐานด้วยกันที่จะได้รับพระพรได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องทุกคนในการดำเนินชีวิตในการรับใช้พระเจ้าในการติดตามพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์จึงขออธิษฐานทูลขอทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็อยากจะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เราได้เข้ามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ก็ยังคงฝากพี่น้องครับที่เราจะอธิษฐานเพื่อหัวข้อของอนุชนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ที่เราควรจะอธิษฐานเพื่ออนุชนในคริสตจักรของเราอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะเราเชื่อว่าอนุชนนะครับจะเป็นกำลังสำคัญของคริสตจักรในการที่จะร่วมรับใช้ร่วม มีส่วนในการรับใช้ในภารกิจการงานของคริสตจักรนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับผมดลภาคพิทยาการรัฐหรือว่าคุณครูดลนะครับ ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ